สวัสดีครับทุกคน มาพ้อกันกับ EP ที่ 4 ของชาวนามือใหม่ครับ EP ที่ 3 เว้าถึงเรื่องของหาสอคูนาเนาะครับ EP ที่ 4 สิมาเว้าถึงการหาสอตัดแต่งกิ่งต้นลำไยของเจ้าของครับ หลังเลิกงานมาเมียก็ใส่ขึ้นมาตัดแต่งกิ่งมันได้มาสั่นมีบันไดตัวเอเพื่อปีนขึ้นไปเนาะครับ
หน่วยตอนนี้
ที่จริงอ่ะ หลักความปลอดภัยก็คือทำงานเกิน 1.8 เมตร เขาให้ใส่ full body harness เนาะครับ แต่ว่าผมมีแต่บันไดตัวเอ
จิ้ม
ประเมินแล้วก็ปลอดภัยอยู่ดอกครับ แล้วก็ปีนขึ้นไปแล้วก็ตัด อันใดที่มันยาวมันโหก็ตัดออกครับ เอาแต่ลูกมันมากิน โอ้คุณนะครับลูกลำไยผม นี่แหละครับ EP ที่ 4ขอจบลงซ้ำนี่แหละครับอำลาพาจาก พี่น้องสุขุทุกคนไปแต่ก่อนต่อไปก็จะมานำเสนอ EP ที่5ต่อไปนะครับเด้อสวัสดีครับ